นี่ครับ อันนี้ก็คือน้องแม็กนี่คือสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่คืออีกหนึ่ง generation ของที่ร้านนครไทยจักรยาน
ครับผม
นี่คือลูกป้าเลย
ลูกคนเล็ก
ลูกคนเล็กสุด
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วทุกวันนี้ก็คือถ้ามาร้านหลาย ๆ คนก็จะเริ่มรู้แล้วว่ามาถึงก็หาแม็กเอานู่นแม็กเอานี่โตมาจากกับจักรยานอ่ะ
แม็ก คือโตมาเนี่ยมันเท้าความว่าเกิดมา
อืม เออ
ตื่นมาเจอจักรยานแล้วสองล้อ
เบื่อปะ
ถามว่าเบื่อไหมผมว่ามันเป็นความเคยชินความคุ้นเคยกับมันมากกว่า
เออ
คืออย่างจักรยานอย่าง คือตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเปิดประตูห้องมาปุ๊บเฮ้ยจักรยานบางคนจะมองว่าจักรยานมันธรรมดาแต่จักรยานที่ป้าทำป้าสร้าง
อ่า อ่า
มันคือสิ่งที่ไม่เหมือนใครมันคือสิ่งที่เลี้ยงผมและพี่จนโต
อ่า อ่าอ่าอ่า
จนมีทุกวันนี้
อ่า
อ่าในจุดนี้มากกว่า
คือมันมากกว่าที่เมื่อก่อนเออมุมมองเขาเขา
ที่คนอื่นมุมมองเข้ามาคือคนที่มองข้างนอกเข้ามากับคนที่มองออกไป
จริงพอคนที่มาเล่นปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความสุขมากในการที่เขาได้ออกกำลังกายด้วยเพลิดเพลินด้วยเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่น
อ่าใช่ ถูกต้อง มุมมองเยอะขึ้น
อ่าแล้วนี่แม็กเริ่มทำงานกับป้านี่มาได้กี่ปีละแบบเต็มเต็มตัว
คือเต็มๆเนี่ยต้องรับนับประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่ง
ที่ถามว่ายังอ่อนมากสำหรับผมนี่คือ
แต่จริงๆแล้วผมเจอแม็กก็คือเขาก็จะจำราคาได้หมดเลยนะรู้ว่าพี่อันนี้อันนี้เท่านี้พี่พลให้อย่างนั้นแนะนำอันนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก็เร็วมากนะ
<laughs> ฟังจากป้า
อ่า
คือฟังจากป้าไปเดินฟัง มันต้องศึกษาจากป้าหรือจากพี่รอนโดยตรง
อ่าพี่รอนก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่
เป็นเป็นช่างใช่
ช่างมือฉมังและเป้าเป้าหมายของแม็กอะ
โดยตรง ทุกวันนี้จักรยานเลี้ยงผมโต
อืม
ผมก็ต้องทำจักรยานต่ออากงผมทำก่อน
ครับ
อากงผมทำเสร็จมารุ่นป้าทำรุ่นผม ผมจะทิ้งข้าวหม้อนี้ทำไม
อ่า
ถูกไหมพี่
ใช่
มันกลายเป็นแบบว่าสิ่งที่เลี้ยงเราอ่ะอืม
อ่า นี่เป็นรถอะไรอะแม็ก
ตัวนี้รถพับครับพี่
อ่า
เป็นเทรนด์ใหม่ความสะดวกสบายในตัวเมืองเดี๋ยวนี้
อืม
คือการที่คนอยู่ผมยกตัวอย่างเช่นอพาร์ตเมนต์
อ่าอ่า
คอนโด
ครับ
ยากมากที่เขาจะขี่รถยี่สิบหกนิ้วหรือรถใหญ่ๆที่ขึ้น
รถยี่สิบหกนิ้วก็คือพวก mountain bike อย่างนี้
รถมอเตอร์ไซค์ mountain bike ลักษณะสไตล์ซึ่งจะเข็นเข้าไปในห้อง
ล้อใหญ่ๆอ่าขึ้นลิฟต์
แล้วไปเก็บไว้ในห้องขึ้นลิฟต์ขึ้นในคนเดียวเต็มแล้วใช่ตัวนี้สามารถที่จะพับสามส่วน
กินพื้นที่อ่า อ่า
พับเก็บประหยัดพื้นที่ได้มากขึ้น
ที่ ข้อดีของมันนอกจากประหยัดพื้นที่ล่ะมันออกกำลังกายได้เหมือน mountain bike ไหม
ถามว่ามันออกกำลังกายคือสบายๆ
เหมือน อ่า
การดีไซน์คือจะมองว่ารถพับโอเคเป็นรถที่มีรอยต่อ
อ่า
แต่รอยต่อตัวนี้มันเป็นเทคโนโลยีที่ ล้ำอ่ะมันทนจริงๆ
อ๋อก็คือที่แม็กว่าคือจะมีเรื่องจุด
จุดต่อตรงนี้ฮะ
จุดต่อแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่า
หรือว่าจุดที่บางทีอ่ะ
ไม่แข็งแรง
ปึ๊บ
ใช่ไหม
พับลงมาได้
อ๋อ
อ่ะ ขึ้นมา
ก็คือเน้นความสะดวกสบายด้วยส่วนหนึ่ง
เน้นความสะดวกสบายเป็นหลักใช่ครับ
และนี่คือยี่ห้ออะไร
อันนี้คือ Tern ครับเทคโนโลยีของ Tern ล้ำของเขา Biologic ของเขาเนี่ยล้ำเหนือล้ำมากซึ่งเขาขายในจุดของการพับมาค่อนข้างมา
อ่า อ๋อ อันนี้คือเป็นลักษณะแบบ V brake ใช่ไหมครับจะเป็น
อ่าครับ
V brake อยู่เอ๊ะรถพับมีดิสเบรกป่ะมีใช่ไหม
มีทำเป็นดิสเหมือนกันแต่ดิสมันจะติดที่ว่าปัญหาเวลาเราพับสายดิสจะยาว
อ๋อเออใช
เกินไป่
แล้วอย่างนี้มันเริ่มต้นแพงไหมไหม
เริ่มต้นประมาณหมื่นต้นๆก็เริ่มได้แล้ว
หมื่นต้นๆก็เริ่มได้แล้วมันเหมือนที่ตะกี้
ใช่
คูเป็ดอะ เริ่มจากหมื่นเหมือนกัน
อ่าใช่กูเป็ดเริ่มจากหมื่น
จบเป็นแสน อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมเหมือนกันเบียงชี่
อ่าใช่ครับผมเบียงชี่ครับผมราคาแบรนด์เบียงชี่
เบียงชี่เบียงชี่ก็คือเป็นของอิตาลี
เป็นแบรนด์ ใช่แล้วครับ
ถ้าจะสังเกตง่ายๆก็คือรถยี่ห้อเบียงชี่เนี่ยจะเป็นสีเขียวซะส่วนใหญ่
ใช่ครับ สีเขียวเขาเรียกสีเซเลเต้
เซเลเต้
เป็นสีเขียวของเบียงชี่เลยเขา
และอย่างรถที่เราเห็นอยู่เนี่ยแม็กนี่คือรถสไตล์ที่เขาเรียกว่าไฮบริดหรือเปล่า
เป็นไฮบริดกึ่ง touring
อ่า
เมโทรโพลิตัวนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นของ gent นะครับจะเป็นของทรงผู้ชาย
อ๋อ
มันจะเป็นเมโทรโพลี gent กับเป็นเมโทรโพลี lady
อ๋อมี
ตัว
gent กับ lady
ใช่ครับผม
อ๋อ
จะมีสองรุ่นซึ่งตอนนี้ที่ร้านก็จะมีตัวเมโทรโพลี
ฮะ
gent อยู่
ก็คือเป็นรถไฮบริดอย่างข้างบนเนี่ยไฮบริดในเมืองแน่ๆ
ข้างบนไฮบริดในเมืองเพราะว่า
แต่ไม่ค่อย touring เท่าไหร่
ถูกต้อง
อ่าแต่อันนี้จะ touring ได้
touring เพราะตะแกรงท้ายดูบึกบึน
อ่า
หน่อยเท่านั้นเอง
อันนี้เขาจะมีอุปกรณ์มาให้เลยที่ลงที่รัดไว้รัดของได้ใช่ไหมปึ๊บ
อ่าใช่ครับ
โอ้สายลงสายรัดได้เลย มาครบ
มาพร้อม
แล้วตัวนี้ก็คือวัสดุก็จะเป็นอลูมิเนียมอยู่
อลูมิเนียมครับผมใช่เป็นอลลอย
อ่า มีบางโคลนอะไรให้เสร็จแพงไหมอะแม็ก
มีบางคนพร้อมตัวนี้ตกราคาประมาณ ไม่ใช่ประมาณ สองหมื่นหกพัน ราคาตัวนี้
อ๋อสองหมื่นหก
อยู่ที่สองหมื่นหกพัน
แล้วอย่างเมริด้านี่เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่รับความนิยมเหมือนกัน
เมริด้าเป็นเอสเปรสโซ่ บางคนบอกรุ่นกาแฟเอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่ อ่า
มันเป็นรถที่ขี่ในลักษณะสไตล์สบาย
สะ คือตอบโจทย์คนเมืองจริงๆ
ๆคนเมืองจริงๆ ที่
city bike ไฮบริดอะไรอย่างนี้
ไม่เร่งรีบ
ครับอันนี้ก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากปั่นจักรยาน
ใช่ครับ
นอกจาก mountain bike เสือหมอบ road bike นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวก city bike มี touring อะไรอีกแล้วก็รถพับที่ได้เห็นกันไป
อ่าใช่ มองมองว่าหารถที่เหมาะกับตัวเอง
อ่า
ก็จะตอบโจทย์ว่าขี่แล้วจะสนุกมากที่สุด
อ่าคือจริงๆป้าจะชอบพูดเสมอว่าอะไรนะ ซื้อซื้อรถที่ถูกใจแต่อย่าซื้อรถถูกตังค์อ่าเออมันจริงนะเพราะถูกตังค์ปุ๊บอะซื้อไปปุ๊บเดี๋ยวเสียตังค์เพิ่มแน่นอน
ที่ถูกเงิน อ่าใช่
โอเคนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแง่คิดนะครับสำหรับคนที่อยากจะเริ่มปั่นจักรยานก็มีหลายรูปแบบก็ลองลองลองมาชมดูก็ได้
ใช่ครับผม ใช่ครับตอนนี้
ก็รู้กันไปพอสมควรจริงๆแล้วทางแม็กเองทางร้านเองก็จะมี Facebook ด้วย
อ่าใช่ครับมี Facebook ลูกค้าที่เล่น
ให้ให้ฝากเลย
Facebook นะครับก็ search ได้เลยว่านครไทย Bike ถ้าสมมุติว่าพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช นครไทยไบค์ติดกันนะครับ
อ่า
แต่ถ้าสมมติบางคนมี account อยู่แล้ว
ถ้า search เอา อ่า
มี account อยู่แล้วเข้าไป search นครไทยไบค์เว้นวรรคนิดนึงเจอเลย
เป็นวรรคทีหนึ่งอ่าเดี๋ยวเรา
ใช่ครับถ้าไม่เจอจริงๆ Google เลย เจอแน่นอน
อ่าใช่
ครับผม
เมื่อกี้ก็ได้รู้แล้วก็ได้เห็นนะครับร้านนครไทยจักรยานเรียกว่าคนก็คือป้าเองหรือแม็กเองหรือคนในร้านก็จะดูแบบ friendly ดูดูบ้านๆนะในความรู้สึกผมเพราะว่าหนึ่งร้านก็ไม่ได้เป็นห้องกระจกแบบดูหรูหราอะไรมากอะไรเงี้ยทำให้เขาก็ยังคงคอนเซปต์นี้ไว้ทั้งๆที่จริงๆแล้วทุกวันนี้หลายๆร้านก็คงแบบเป็นดีไซน์ที่ดูทันสมัยดูอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังยังยืนยันที่จะทำแบบนี้ต่อไปแล้วมันก็ให้ความรู้สึกที่แบบว่าเออ ดูสบายนะไม่เครียดไม่ดูแพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วตัวผมเองก็ จุดเริ่มต้นที่นี่เพื่อนๆผมก็ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีศิลปินดาราที่เขา ก็เริ่มหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเมื่อกี้อย่างที่เราเจอครูเป็ดเราก็จะเห็นว่าเขาเจอปัญหาเรื่องของหัวเข่าในการที่ตั้งแต่เด็กๆเขาเต้นยิมนาสติกหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วประสบปัญหาแล้วแก้ปัญหาด้วยการปั่นจักรยานซึ่งมันเป็นข้อดีอย่างมากนะครับวันนี้ก็ฝากที่นี่ไว้ด้วยหรือว่าถ้าใครสนใจก็ลองมาดูครับลาดพร้าวซอยละหนึ่งทับหนึ่งนะครับแล้วก็พวก Facebook ก็ search นครไทยไบค์เลยครับง่ายๆวันนี้ ไปก่อนครับ